สวัสดีค่ะ คนเกิดวันที่ 12 นะคะ มีเลข 1 ดาวพระอาทิตย์นะคะ เลข 2 ดาวพระจันทร์ ซึ่งตามตำนานนะคะ เป็นคู่สามีภรรยากัน แต่จะมีปัญหานะคะ ทะเลาะถกเถียงกัน เนื่องจากว่าดาวจันทร์เลข 2 นะคะ มีแอบไปเป็นชู้กับดาวอังคารเลข 3 เพราะนั้น1บวก2ได้กับ 3 เพราะนั้นมันจะมีความลำบากถ้ายากกว่าคนอื่นเขานะคะ แต่ก็มีโชคดีค่ะ ในเริ่มต้นของชีวิตเนี่ยค่ะ มันมีมาท่ายากจริง แต่ก็สามารถจะบุกฝ่าให้มันถึงความสำเร็จในจุดสูงสุดของเลข 1 ได้ แต่การที่ขึ้นไปเลขสูงสุดเลข 1 เหมือนดาวพระอาทิตย์อะค่ะ ณ วันหนึ่งค่ะ อาจจะมีชีวิตพลิกผันให้ลงมาเป็นเลข 2 คือเป็นความพลังของดาวจันทร์ในช่วงกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันที่ 1 2 นะคะ ยามมีดีเด่นดังนะคะ ให้เตรียมพร้อมเซฟไว้ก่อนการลงทุนการอันใดก็ตามอย่าพึ่งใจใหญ่นะคะ เพราะณวันหนึ่งถ้าเกิดมีความผิดพลาดขึ้นมาค่ะ เราจะได้เรียกว่ามีทุนสำรองในการเลี้ยงชีพของเรานะคะ ชีวิตจะได้ไม่ติดลบนะคะ ลักษณะของคนเลข 1 2 นะคะทำอะไรค่ะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างมากนะคะ ความเชื่อมั่นสูงตรงนี้ค่ะ มันทำให้คนรอบๆข้างเรานะคะ บางทีเขาไม่เข้าใจ อาจจะเกิดความขัดแย้ง มีเหตุทะเลาะเบาะแว้ง หรือทำให้หน้าที่การงานสะดุดบ้างในบางครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องลดเรื่องทิฏฐิมานะให้ฟังความเห็นของคนอื่น เพราะจะมีดาวแรงคือดาวพระอาทิตย์นำหน้านะคะที่ดาว 2 ดาวจันทร์ก็เกิดอาการดิ่งค่ะ บางทีออกไป ขัดแย้งกับเขากลับมากลางคืนก็กลับมาเป็นทุกข์อีกค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังจิตระวังใจตัวเองด้วยอารมณ์นะคะ การเงินค่ะ บางทีอย่างที่บอกคือบางทีจะรับทรัพย์มาก็ได้โชคลาภในแนว ที่ว่ามีโชคลาภปาฏิหาริย์บางเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ การลงทุนต่างๆนะคะ แต่บางทีก็อาจจะมีการที่ เรียกว่าในโอกาสที่เราจะมีความลุ่มหลงแล้วเราก็ไปลงทุนให้หนักเพิ่มอะค่ะ มันทำให้ภาระหนี้สินติดตามมาก็ได้นะคะ ลักษณะของความรักนะคะ บางครั้งล่ะค่ะ 1 กับ 2 เนี่ยอาจจะได้เจอความผิดหวังครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ กว่าจะกลับมาตั้งหลักได้ แต่ก็สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยเราใช้ประสบการณ์ความผิดหวังที่เคยผ่านมานะคะ มาเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของคน 1 2 เนี่ย เนื่องจากที่ว่าจะเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูง เพราะนั้นการตัดสินใจว่าจะครองคู่เดินต่อไปจับมือด้วยกัน หรือจะปล่อยมือกันตรงนี้ต้องใช้สติอย่างมากนะคะ สุขภาพค่ะ เป็นคนที่แข็งแรงในช่วงแรกนะคะ แต่พออายุเยอะปั๊บเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคนะคะอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อหรือการอักเสบขึ้นมาได้นะคะ คนที่เกิดเลขที่ 12 นะคะ หลายๆคนเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงมีความเป็นผู้นำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองนะคะเข้าสู่ทางสายกลางนะคะ ปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เพื่อดึงพลังงานของเลขที่วันเกิดแล้วนะคะ ให้มีความซอฟต์ความนุ่มนวลมีสติมากขึ้น ก็จะทำให้คนวันที่ 12อะค่ะ ประคับประคองชีวิตไปสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จได้ เอาใจช่วยคนวันที่ 12 ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ